เราเองก็แก่ลงทุกวัน ฝึกปล่อยวาง 6 สิ่งนี้ แล้วจิตใจเราจะแข็งแกร่งมาก 1. ปล่อยวางความโกรธ คนที่เจริญแล้วเขาจะรู้ตัวเอง มีสติในทุกช่วงอารมณ์ อารมณ์ความโกรธของคนราวกับพายุ สามารถถล่มสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้พังราบคาบได้ ทำร้ายได้แม้กระทั่งจิตใจคนรอบข้างที่เรารักแล้วก็รักเรานะคะ ดังนั้นเราต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้าปล่อยวางได้ ชีวิตเราจะดีขึ้น เจอแต่เรื่องดีๆ ยิ่งโกรธยิ่งดูโง่ ยิ่งโมโห ยิ่งดูบ้า โกรธไปก็ไม่ได้อะไร มันมีแต่จะทำให้เราทุกข์ลงไปเรื่อยๆ หาความสุขไม่ได้ เอาเวลาที่โกรธคนอื่นมาทำให้ตัวเองมีความสุขและสนุกในทุกวันดีกว่านะ 2. ไม่คิดแก้แค้น การเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพจิตนะคะ เพราะทำให้จิตใจเรากระวนกระวายตลอดเวลา จนไม่อาจหาความสุขได้ ยิ่งแก้แค้นไปก็มีแต่ทำให้เสียหายพังทลายลง สูญเสียไปกันหมด อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป หัดให้อภัยให้เป็น เอาเวลาที่ไปวิ่งแก้แค้นคนอื่น มาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีกว่าค่ะ 3. ไม่เก็บเรื่องของคนอื่นมาคิด หรือแบกเรื่องราวของคนอื่นไว้ คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกรับทุกอย่าง จงปล่อยวางบ้างเถิด อย่าเอาทุกอย่างมาเป็นภาระของเราเลย คนเราเกิดมาต่างก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง อย่าไปบงการชีวิตใคร หรือแบกรับชีวิตใคร อย่าแบกรับทุกอย่างไว้เพียงคนเดียว อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยไปบ้าง อะไรที่ไม่ไหวก็หัดยอมรับว่าตัวเองไม่ไหว หัดเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หัดระบายให้คนอื่นฟัง ไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาคิดมากให้ตัวเองปวดหัว ก่อนจะดูแลคนอื่นต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน ถ้าดูแลตัวเองได้ดีแล้ว ค่อยแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เราไม่สามารถให้ใครทำตามใจเราได้ทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเราจะสบายไม่ปวดหัวค่ะ 4. จงมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆซะบ้าง อย่าเก็บเอาทุกเรื่องมาคิดให้หนักสมองตัวเองเลยค่ะ อะไรที่เราคิดว่ามันไม่ถูกไม่ควรที่ทำให้เรารู้สึกเครียด เราก็อย่าไปใส่ใจความผิดพลาดนั้นเลยนะ ถ้าเรามัวแต่สนใจเรื่องที่เราไม่ควรสนใจ มันจะทำให้อะไรหลายๆอย่างที่เราตั้งใจพังลงได้นะ เราลองชั่งน้ำหนักดูว่า เวลาที่เราเอาไปนั่งเครียด นั่งคิดเล็กคิดน้อย เราเอามาปล่อยวางแล้วเดินหน้าต่อสะบัดความคิดนั้นออกให้ไว ป่านนี้ชีวิตเราจะดีแค่ไหนกันนะ 5. อย่าเสียเวลากับคนผิดคน อย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแล้ว หันกลับมารักตัวเอง เราอาจจะเคยหรือใช้เวลาชีวิตร่วมกันมาก่อน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไง ก็อย่าไปฝืนทนอยู่ค่ะ ปล่อยวางทุกอย่างบนโลกไม่ใช่ของเรา การจากลาเป็นเรื่องธรรมดาของโลก 6. จงหาความสุขจากสิ่งรอบตัวเราเสมอ การแสวงหาความสุขก็ไม่จำเป็นจะต้องออกเดินทางไกลเลย หรือรอความสุขจากคนอื่นหยิบยื่นมาให้เรานะคะ เราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ยั่งยืน ไม่ได้ไกลตัวเรา ถ้าเราเปิดใจปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดถือเอาไว้ เราก็จะพบว่าอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเรา มันล้วนเป็นความสุข เช่น การที่เราได้ทำงานที่เรารัก ได้ดูแลพ่อแม่ ผู้มีพระคุณของเรา ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว แค่นี้จิตใจของเราก็เบิกบานแล้วค่ะ คนแข็งแกร่งไม่ใช่คนสวย คนหล่อ รวย เก่ง และมีอำนาจ แต่คนแข็งแกร่งต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็น อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ ก็แค่ปล่อยวาง แล้วไปต่อใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของเรา อย่าแบก อย่ายึดถืออะไร ใครที่ปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้ นับว่าใจคุณเก่งมากๆค่ะ